บล็อกดี เบนแดงนะแต้ม
แล้วมันเอาแดงในลงเกีย
ดีมากเลย
เห็นเจ้ากันเรียบร้อยแล้ว อีกแค่ข้ามมาจิตแล้ว
มันลงขาใส่พอดีไอ้ถ้าลูกหนักๆก็ได้ถ้าลูกพอดีพอดีมันพอได้อยู่
มันมึงจังหวะเนาะ
อืม
พร้อมนะครับ
มาแล้วนะฮะคู่เอกในรายการในค่ำคืนนี้นะฮะ
แต้มสี่
สนามเสรีไทยสามสิบแปดนะฮะ
ต่อเจ็ด
โอ้โหเสริมดีฮะเจ้าแดง
เบนแดงได้แต้ม
ฝั่งนู้นเป็นเอ่อ
สองเม็ดแล้ว
หมอหนันซื้อยังนะ
เสื้อเบน เบนกับแดง
เอ่อ แดงเบนซ์นะฮะฝั่งสุรินทร์นะฮะ
แดงแดงไปเตะ แดงไปเตะเบนไป
ส่วนฝั่งนี้นะเป็นค่ายขอนแก่น คู่หูดูโอ นักตะกร้อดาวลุงจากขอนแก่นนะฮะเจ้าฟุกกับเจ้าเก่งนะฮะ
สิได้สิบเอกแล้วมั้งเบน
<laughs> น้องฟุกกับน้องเก่งตอนนี้แต้มนำ อยู่นะฮะตอนนี้
ปีหน้าก็ได้สิบเอกแล้วเกียรติ
เจ็ดต่อห้าครับ
ตอนนี้สิบโทอยู่มัน
พร้อมนะครับ นักกีฬาพร้อมแต้มห้า ต่อเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดฮะ เจ้าแดงเสิร์ฟ
เบนแดงได้แต้ม
เสิร์ฟดีมากครับเจ้าแดงตรงนี้ ที่เห็นนี่เป็นเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับผมเสิร์ฟ ฟรีเส้นสองนะฮะ ไม่เกินเส้นสองนะฮะ
เสิร์ฟฟรี ไม่มีบล็อก
พร้อมนะครับ พร้อม แต้มหกต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ดนะฮะ
เปลี่ยนส่งนะ ประกาศคู่ต่อไปนะแซมกับออยนะส่งสัญญาณมือด้วยนะแซมกับออยนะ
ฝนไม่ตกนะฮะ
แซมกับออยนะ
ถามที่ไหนมีฝนตก
จะเจอกับน้องภูมิน้องล้ำนะครับ จากขอนแก่นนะคู่ต่อไปนะ พร้อม แต้มเจ็ด ต่อหก
เจ็ดต่อหกครับสูสีฮะคู่นี้
เปลี่ยนส่งนะฮะ แซมออยนะสองสองปีเส้นสองนะส่งสัญญาณด้วยนะ
เสไทยไม่ตกนะฮะยังไม่ตกนะฮะแค่กึ่มกึ่ม
ปล่อยๆหน่อยๆ
แซมออยนะเจอกับน้องภูมิน้องดำจากขอนแก่นนะคู่ต่อไปนะครับ
ไม่ไม่ไม่หมาน แต่ก็ไม่เสีย
เจ้าตาลขอนแก่นบอกว่า
โอเคพร้อม
เสมอไหนรับให้หมดเสมอถ้าเขาเสมอขอนแก่นนี่จบเลยนะ
พร้อมแต้มหก ต่อเจ็ด
กลัว กลัวมันพลิกกลับไป แพ้ไง พอมาเล่นฝั่งนี้อ่ะเลยออกมาก็ ยก
ตอนนี้ทั่วกรุงเทพฮะตกหมดฮะ
เปลี่ยนส่งนะครับ
เสไทยยังไม่ตกนะครับผม อืมมองเงินตก
ตกเว้นก็บ่ตกบ่
อืม
ผมเว้นกับตก
เว้นตก
ตกนิดหน่อย
ไอ้
พอยิ้มฮี
ผมไปไอ้
อ่อนนุช
รามรามคำแหง
เออนั่นแหละ
อยู่บ้านไอ้ไรไม่ท่า
แยกบ้านมา
ตกหมดเลย
ไปแล้วพูดน่ะตกเบิด
มัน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 ตกอ้อมไปทางพุ่น
ออกมาคลองเตยพูดอ่ะ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
อันนี้ผมมาแต่
จากจากแยก
วงเวียนไงแต่บ่ายโมง
แยก แยกนี้ได้แยกบ้านมาไป
แต้มเจ็ด ต่อหก
ตกอ้อมไปทางพุ่นนวมินทร์
เจ็ดต่อหกครับผม
ก็ออก เก่งฟุกได้แต้ม
ออกออกออก
แปดแต้มนะฝั่งตามมีสิทธิ์เลือกนะที่จะเปลี่ยนฝั่งได้นะสิทธิ์เป็นของฝั่งตามนะ เลือกเปลี่ยนฝั่งได้นะ โอเคไม่เปลี่ยนนะพร้อม แต้มแปดต่อหก เปลี่ยนส่งนะครับ
แล้วก็มีราคาเลยนะมันครูดูดีขึ้นไป
พร้อมนะครับ พร้อม
แถมมือกันอยู่ยี่สิบกว่าเที่ยว
แต้มหก ต่อแปด
อ้าวฟาดเลย
กลัวสิเบาๆแล้ว มันเป็นเรื่อง
อะไร
มาแล้วอีกหนึ่งแต้มของฝั่งสุรินทร์ฮะ
ก็ออก เป็นแดงนะแต้ม
โอ้เดี๋ยวมันเปิดตะกร้อง่ายดีเปิดตะกร้อสบายใจดี
อืมสบายใจ
มันแน่นเนาะ
ไปขั้นเป็นไอเดตัวยกสี่ไอ้ก็เปิดสั่นละ
ฮะ
ขั้นเป็นไอเดตัวยกสี่ไปก็เปิดสั่นละเปิดแม่งสติไว้แดนไปละ
มันเปิดดีบ่แม่
อืม
บ่เปิดตัวดีทั่วแดนคือเจ้าเด้ คือเจ้าก็อยากบ่แม่นเด้
บอก
มันเปิดตัวที่ผู้แดงเขาเปิดไปทั่ว คนเตะอะไรเตะเอาเอง
พร้อม กีฬาพร้อมนะแต้มเจ็ด ต่อแปด
เจ็ดต่อแปดครับ โอ้เสิร์ฟดีมากตรงนี้
เบนแดงได้แต้ม
น้องแดงสุรินทร์ครับเสิร์ฟดีมากครับตรงนี้ เดี๋ยวรู้
เป็นคู่เอกนำรายการประจำเสาร์ที่หก
และ
ไอ้เลี้ยงข่อย
พฤษภานะคู่นี้ชิงแปดหมื่นบาทนะ
มันเคยเจอข่อยโยมันแพ้ข่อย
ไหน
น้องเก่งน้องฟุกนะเดินสายจากค่ายบ้านมะขามขอนแก่นนะ
ถามมันเลยมันเตะให้โรงเรียนไอ้ อิหยังไอ้
เจอกับแดงสุรินทร์แล้วก็จะเป็น
น้องหมื่นบอกว่า สุรินทร์น่ะ
น้องมืนบอก
อุดรนะวันนี้จับคู่เฉพาะกิจนะครับ
หมื่นสีเออหมื่นสี โรงเรียนหมื่นสี
แกนะ
อองรีใส่นะครับ
เอา แกะซื่อๆมือ
เอาหันหันหันกล้อง หันกล้องไม่คนแก่นะหันกล้องไม่คนแก่ไอ้
นักกีฬา
ฮะ
ไอ้ผู้บรรยายนะ
พร้อม ตะกร้อแต้มเท่าแปดต่อแปด
โอ้โหเสิร์ฟเลยยังอยู่ครับ โอ้เตะดีฮะตรงนี้น้องฟุก
เปลี่ยนส่งนะ
ขอนแก่นอยู่ฝั่งนี้นะฮะฝั่งถุงเท้าแดงนะฮะเสื้อน้ำเงินนะฮะ
ฝั่งถอดเสื้อเป็น หนึ่งบอกเข้าไป
สิบห้าแต้มไม่มีดิวนะครับพร้อม
แต้มเท่ากันครับสูสีฮะตรงนี้
ให้ค่อยอมให้ก่อนวะ
เฮ้ยไอเกรงใจปะ
พร้อม แต้มเท่าแปด
มันก็เหนียวเดี๋ยวปะ
ต่อแปด
เพื่อน
เก่งฟุกได้แต้ม
เสิร์ฟดีมากครับตรงนี้ สูสีเลยทีเดียวนะฮะวัดลูกเสิร์ฟกัน
เป็นไงหมานเป็นไงหมาน
พร้อม
บอกมึงถอยนะนี่ข้างหลังสามสี่คนเนี่ย
นักกีฬาพร้อมนะครับแต้มเก้าต่อแปด
ถอยถอยถอย
เปลี่ยนส่งนะครับ
เสิร์ฟเสียฮะน้องฟุก ไปดูฝั่งทาง เอ่อสุรินทร์เสิร์ฟฮะน้องแดงฮะ
อ่า หก
พร้อม
เจ็ด
คู่นี้ชิงแปดหมื่นบาทนะคู่นี้
นักกีฬาพร้อม
แปด
แต้มแปดต่อเก้า
แปดเทื่อนะจับมือกันจ้ะ
หาหัวเขาเหรอ
โอ้ยปวดแต่ก็
เปลี่ยนส่งนะครับ
แน่นอนเลยเปิดนิ่งพร้อมเลย
เปิดดีมากครับเจ้าฟุก
เขาต้องแรง
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวนะกองเชียร์ฝั่งนี้น่าจะ แม็กถอยเส้นหน่อยดิ เพพร้อม นักกีฬาพร้อม แต้มเก้า ต่อแปด
เก้าต่อแปดครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ
บล็อกเสียครับตรงนี้ อย่าไปหาเซลนักกีฬา เราแต่มือก็เป็นการ
บางนี่บล็อกใส่บางนี่ บางนี่บล็อกใส่ก็ข่อยเลยวะ ไอ้บล็อกว่าหนาซ้ำข่อยวะ
พร้อม สิบห้าแต้มไม่มีดิวนะพร้อม
ผู้สาวเจ้าว่าหยัง
แต้มแปดต่อเก้า
แปดต่อเก้าครับ ฝั่งนู้นเป็นค่ายสุรินทร์นะฮะเจ้าแดงครับ
เบน
เจ้าเบนนะฮะ โอ้โหตรงนี้
เป็นกับขอนแก่น
ก็ดี เบนแดงและแต้ม
เป็นกับขอนแก่นคนกระนวล
บอก
เออเป็นขอนแก่นคนกระนวล
ไปเล่นหันเล่นนี่จนไปอยู่กับเขาเนาะ
อ่า
เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้
ฮะ ร้านค้าไหม
อย่างไร
ยาสูบ ร้านค้าด้วยแล้วมีขาย เอา ถามข่อยเฮ็ดหยังสนะ ไอ้แม็ก ไอ้แม็ก ถามข่อยเฮ็ดหยังกันคือบ่
พร้อม
มาดู
นักกีฬาพร้อมนะเดี๋ยวพี่ถอยเส้นนิดนึงนะครับผมขอบคุณครับพร้อม
ลูกเสิร์ฟของเจ้าแดงอีกทีนะฮะ
ก็เท่าปะ
ตะกร้อแต้มเท่า
ครับผมโอ้ชมไกลนะครับเนี่ยเกาหลี
เก้า ต่อเก้า
โหเสิร์ฟดีมากครับตรงนี้ เข้ากลางแล้วไป
เบนแดงได้แต้ม
ซ้ายสุดฮะตรงนี้ ตอนนี้ฝั่งสุรินทร์ขึ้นนำแล้วตอนนี้
ฟังลูกครึ่ง
แต่จำให้น้องก่อนเหมือเสิร์ฟเหมือเสิร์ฟ
เจ้าก็ต้องว่าฟังลูกครึ่งตัว
ไปเหมือเสิร์ฟ
ได้ยินบ่เนี่ย
ฮะ
เจ้าต้องบอกว่าฟังลูกครึ่ง
ได้เล่น
พร้อมนะครับ
บ่แม่นฟังลูกครึ่งแหม
ได้เล่น
นักกีฬาพร้อม
เออได้เรียน
แต้มสิบต่อเก้า
เยี่ยมหลายเรื่องเป็นร้านค้า
อุ้ยเสิร์ฟ โอ้โห
เป็นแดงได้แต้ม
ตากล้องยังพูดไม่สุดกวมเลยครับเสิร์ฟลงอีกแล้วฮะเข้ากลางครับตรงนี้ อย่าแซวนักกีฬากันเลย เตะแล้วก็ผมก็แตะมือเป็นสิบสิบครั้งกันอย่าไปว่าเขา
เกมหนึ่ง <laughs> เศษหนึ่งก็แม่นอยู่สิบสิบเทื่อ อันนี้เศษหนึ่งมันแต่เป็นพัน
บอกเขาไอ้กับเป็นสี่หลาเขาไอ้กับ แต่ละลูกลูกนึงก็ยังต่ำกับหาหกเสื้อหมดละขึ้นไปอ่ะ
ย่างมากเต็มที่ข่อยสองสามเทื่อ
หาเซลนักกีฬาน้องเขาเล่นดีขึ้นแต่ ไอ้ก็เชียร์น้องมันอยู่ เชียร์สองฟังกันล่ะ แต่ลงเงินฟังนี่
แข่งขันสิบห้าแต้มไม่มีดิวนะพอ พร้อมแต้ม สิบเอ็ดต่อเก้า เปลี่ยนส่งนะครับ
ซ้ายถอดเสื้อ เจ้าเบนซ์ฮะเจ้าเบนซ์มีเจ้าเดเจ้าเบนซ์กับเจ้าแดง สูงสูงนั่นคือเจ้าเบนซ์ฮะส่วนตันตันนั่นเจ้าแดงนะฮะ
ให้ต่ำๆมีตัวเตี้ย
เอา ใส่ยศให้เขาแหน่
นักกีฬาพร้อมนะครับ
เป็น
สิบโท
พร้อมแต้มเก้า
เป็นสิบโท
เป็น
สิบโทเบนซ์
ต่อสิบเอ็ด
เออสิบโทเป็น
เก้า
โอ้โหตรงนี้
เปลี่ยนส่งนะครับ
เจ้าแดงเตะออกฮะแต่ว่า เจ้าเก่งไปฟาวนะฮะโอ้โห
ความคิดมันดีเดะมันเตะใส่เนาะมันเตะใส่กาย
เตะออมหลังเตะออมหลัง
ทัดบล็อกบ่แม่นมันเตะใส่มันสิกายทัดบล็อกออกเจ้าเข้าใจบ่แต่บล็อกมันเลยมาหน่อยหนึ่ง
ไอ้ไม่เคยเตะทันบอกเลยไม่จะเตะเขาบอกเขา
เตะเต็มบล็อกเขานะ
เออ ถ้าแต่ที่แตกเลย เตะใส่แมงจะบอกเลย
เตะ บ่ก็เตะนี่บ่เป็น
ไอ้เตะแม่นเนี่ย
เต็มได้บล็อกเขา
เออเฮ้ยบอกเขาบอกว่าเตะดอกไอ้เตะแม่นซิ
น่าสองสอง
ถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ย
ไหน
สามสอง
หันกล้อง
ไอ้ต่อ
พร้อมนะครับ
บักบ้า
แต้มสิบเอ็ดต่อเก้า
ทั้งหมู่ข่อยก็มีเด้
สิบเอ็ดต่อเก้าครับมาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าแดงทีฮะ โอ้โห
โอเคนะ เป็นแดงนะแต้ม
เสิร์ฟดีมากครับ
นะยอดเซเนโลนะหลบตะกร้อให้ไวนะฮะ เขาเป็นเซียนลูกเต๋านะ หลบให้ไวนะพี่จ๋า พี่ตูนสวนผักนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สิบห้าแต้มไม่มีเดียวนะครับพร้อม แต้มสิบสองต่อเก้า
สิบสองต่อเก้านะฮะ
เบนแดงได้แต้ม
ไปอย่างกับจรวดแล้วแต้มตอนนี้
สี่เมตรด่วนเลย
ถ่ายพญาปางพญาปางกำลังคุยอยู่ถ่ายพญาปางนะ เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นประสบการณ์มันหลายถ่ายพญาปาง
แล้วห่วยห่าง
ออยออยแซมอยู่ไหน
เป็นสีสันนะนะคอมเมนต์ถ้าเป็นสีสันนะธรรมดาธรรมดาฮะ
โอเคพร้อม แต้มสิบสามต่อเก้า
สิบสามต่อเก้าครับ มีลูกหยอดลูกกระแทกนะ
เปลี่ยนส่งนะ แซมบางนานะคู่ต่อไปนะแซมบางนาส่งสัญญาณด้วยนะแซมบางนานะครับ
คันคาม คันคามเรียบร้อยเลย
โอเคเปลี่ยนส่งฮะพร้อม แต้มเก้าต่อสิบสาม
โอ้เจ้าฟลุกเสิร์ฟเสียครับตรงนี้ โอ้ต้นเกมมาดีมากครับมาแผ่วช่วงปลายเกมนี่ครับช่วงกลางเกมนี่สูสีมากครับ
อมเนี่ย
กูกล้าปะหรอ
<laughs>
พร้อมนะครับ
โอ้ อมแล้วก็ยังแพงอยู่เว้ยเงินไหล
พร้อมแต้มสิบสามต่อเก้า
มาดูเจ้าแดงเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีมากครับตรงนี้เจ้าแดง แย่แล้วฝั่งขอนแก่นครับสิบสี่ต่อเก้าครับตอนนี้
พร้อม นักกีฬาพร้อมนะครับ
มาดูลูกสุดท้ายฮะลูกเกมของฝั่งสุรินทร์ฮะ
พร้อม สกอร์แต้มเดียวเกมสิบสี่ ต่อเก้า เปลี่ยนส่งนะฮะ เมสซี่เมสซี่ตามหาแซมเขาหน่อยเร็ว เปลี่ยนส่งนะครับพร้อม แต้มเก้า ต่อสิบสี่ บล็อกดี เก่งพุ่งในแต้ม
ขึ้นพอดีเป๊ะเลยว่ะขึ้นงามอีหลีว่ะ
สิบห้าแต้มไม่มีดิวนะพร้อม แต้มสิบ ต่อสิบสี่ เปลี่ยนส่งนะ พร้อมนะครับ ตะกร้อแต้มเดียวเกม สิบสี่ ต่อสิบ เปลี่ยนส่งนะครับ
มาดูลูกเสิร์ฟของน้องเก่งนะ บ้านบะขามนะ
พร้อม แต้มสิบ ต่อสิบสี่
โอ้ยเตะสลัด
เปลี่ยนส่งนะครับ
แค่ดีครับตรงนี้ แลมบ้าเตะไปแล้ว
เตะอีกอยู่ เตะอีกอยู่
แต่เขายกเลิกไปแล้ว
ทำไม
กับ ไอ้พี่อ้วน
เอ้า
พร้อม
พี่อ้วนสนยาม
นักกีฬาพร้อมนะครับแต้ม
เขาเลื่อนเขายกเลิกมาจาก
ตะกร้อแต้มในเกมสิบสี่ ต่อสิบ เปลี่ยนส่งนะครับ
ยังล็อกก็อยู่ฝั่งนี้
ฮะ เจ้ามากไปเห็นเจ้ามาบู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 
โอ้ยหาไง เสียเงินได้เกิด
มามันจะย่านเขาไปรีบตัวมา
เล่นฟังตั้งขอนแก่นเลยเบิด <laughs>
พร้อม
มาดูลูกเสิร์ฟของน้องฟลุกนะครับผม
นักกีฬาพร้อมนะครับ แต้มสิบ ต่อสิบสี่
มาดูขอนแก่นจะแก้เกมยังไงฮะ เสิร์ฟเสียครับตรงนี้
ทำไมเขาไม่เอาเองวะเขากลัว ผมกลัวเขา
พร้อม แล้วก็แต้มเดียวเกมสิบสี่ต่อสิบ เปลี่ยนส่งนะครับ
โอ้เสิร์ฟดีมากครับแต่ว่าน้องเก่งยังเหนียวฮะ
พร้อม นักกีฬาพร้อมนะครับแต้มสิบต่อสิบสี่
แอดมินนะฮะปักตะไคร้ฝนเลยไม่ตกนะฮะ โอ้โหตรงนี้
เปลี่ยนส่งนะครับ
สาเหตุหลักๆเลยฮะที่นี่ที่ฝนไม่ตกก็คือแอดมินนะฮะปักตะไคร้เอาไว้นะ
พร้อมนะครับ
ผู้ใดเนี่ยมาปักให้
แล้วก็แต้มเดียวเกม
เอากับไอ้ละปักไว้
สิบสี่
สายฟ้าผ่า
โอ้อย่าบอกผมสั่นที่ล่ะมันจะลงหนีเบิร์ดทุกคนเลยเนี่ย
ต่อสิบ
พ่วง <laughs> ลงพ่วง
เปลี่ยนส่งนะครับ
อืมเตะซันแบ็กดีมากตรงนี้
มัน ผมเก่งมันเตะครบรอบไปบ่
ไอ้
เอาเก่ง
โอ้ยควบเครื่องแล้วเหยียบปาดฟาดกระทืบแล้วเนี่ย
พร้อม
ซันแบกแมงก็วันวัด
นักกีฬาพร้อมนะแต้มสิบ
วัดซันแบกเนาะ
ต่อสิบสี่
มาดูน้องฟลุกเสิร์ฟฮะ ว่าจะเสิร์ฟไปทางไหน ผมว่าลูกเสิร์ฟน่าจะเบาลงเพราะเสิร์ฟเข้าเน็ตบ่อยนั่นไงว่าแล้วเชียว ต้องเสิร์ฟคล้องเดียวเพราะว่าลูกเสิร์ฟเขา
เปลี่ยนส่งนะครับ
<laughs> อีกสักพักน้ำท่วมปะนะ ถ้า เขตไหนนะ ฝนตกบอกผมได้ผมไปปักตะไคร้ให้ในเขตนั้นฝนหยุดทันทีนะฮะ
พร้อม นักกีฬาพร้อม ตะกร้อแต้มเดียวเกม สิบสี่ต่อสิบ
โอ้ยังอยู่ฮะ โอ้แล้วก็เกมนะครับมาบล็อกลูกสุดท้ายนะครับ
ชัยชนะของเบน
กล้อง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 
กล่องแม่ง
แดงนะ มา
กล้องหันมาแน่เกมแล้ว
ในนามสังกัดค่ายบางหลวง
หันมาแน่
เดี๋ยว
หันมา
คว้าชัยชนะเหนือ
ค่ายสุรินทร์นะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปนะฮะ
เก่งน้องฟุกนะครับจากขอนแก่นด้วยสกอร์สิบห้าต่อ
ก่อนกับพี่ เจอฟุกเก่งเลยบอกครูลงบอกโอ้โห
คว้ารางวัลแปดหมื่นบาทไปครองนะ
หันมา
ผมว่าอ่าฟุกเก่งไม่น่าจะ
หันมาเร็ว
คู่ต่อไปนะ
สู้ พี่ตัวเล็กกับผมได้นะผมว่า
ลงวองในสนามได้เลยนะ
หันมา
แซมออย
เขาเขาคงไม่รับหรอกพี่
โอ้ยข้าอมเลยจุบจุบอยู่หัน
เขากลัวผม
หันมา
กำลังมองหาตัว
โอ้ย
หันกล้องมา
อยู่
ไปดีใจเร็วๆหันกล้องมา
ดีใจยังลงหาสิบบาทแมง
เจ้ามีเสียสิบบาทบ่
บ่มี
เหรียญสิบเหรียญหาเลย
บ่มีมั้ง
เอาซื้อน้ำแข็งวะเหลือบาทเดียวนี่วะ
เอาช่วยกัน <laughs> เดี๋ยวดูคู่ต่อไปฮะเดี๋ยวผมขอปิดภาพสดนะตรงนี้นะ คุยได้จบลงไปแล้วหรือว่าอยากคุยกับแอดมินต่อ บุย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 
กัดกัดกัด